สวัสดีจ้า มาจ้ะมาพ้อกับสาวบึงกาฬพาแซ่บอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้มาเด้อมื้อนี้สิมากินน่องวัว เห็นป่ะ น่องวัว ซื้อน่องวัวมาโลนึง มาอ่อมน่องวัวจ้ะ โดนๆเที่ยได้สิได้กินน่องวัวจ้ะ มาเด้อไผมากิน อ่อมน่องวัวจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะแล้วก็มีตำถั่วนำส้มนำจ้ะนิดนึง ได้มากินอ่อมนัวมาเองอ่อมงัวมาเด้อจ้ะ อ่อมงัวยั่วๆจ้า ใส่ผักอีเลิศนำ แกะ น้ำลำไยจักหน่อยจ้ะ เย็นชื่นใจ มาเด้อไผมากินอ่อมน้องวัวจ้ะ มีแต่อ่อมน้องวัวบ่มีอ่อมน้องคน แอะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันนำสาวบึงกาฬเด้อจ้ะ อ่อมน้องวัวกินกับข้าวเหนียว กับตำบักถั่วใส่อีปูนาพร้อม ซิมอ่อมน้องวัวก่อน ยาวๆร้อนๆโอ๊ยลวกมือ สิเอิ้นว่ากินเที่ยแรกก็ได้จ้ะเพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว ต้มเปื่อยๆมาอ่อม บรรยากาศ หอมผักอีเลิศจ้ะ แซ่บเลยเนาะ คือจั่งอ่อมเนื้อวัวเนื้อหยัง ต้มเพราะว่ามันต้มเปื่อยแล้วจ้ะ ต้มหลายชั่วโมงอยู่ ค่ะ จ้ะ จ้ำน้ำตำถั่ว บรรยากาศ อ่อมแบบแข็งๆหน่อย ใส่ข้าวคั่วมันจักหน่อย ให้มันหอม แซ่บ ฟังมัน อ่อมน้องวัวยั่วๆจ้า ตำถั่วนัว จ้ะ จ้ะ อ่อมน้องวัวคือจั่งอ่อมเนื้อวัวธรรมดาเนาะ แซ่บคือกัน ต้มเปื่อยแล้ว แข็งๆ ใส่ผักอีเลิศ หอมผักอีเลิศ กินลูกโดดใส่น้ำ ยำมะเผ็ด ยั่วจ้า เน้นคำนี้ใหญ่ๆเลย ไปเลย แซ่บ บรรยากาศเนาะ จ้ำน้ำตำถั่วเนาะ แซ่บ ตำบักถั่วนัวนัว จ้า ตอนใหญ่ มาเด้อจ้ะ แซ่บกันจ้ะ อ่อมน้องวัว ฮ้อน มาจ้า ยั่วๆ จ้า อ่อมน้องวัวยั่วจ้า อืม ในการ อืม มา ทำยังไงเลยทำนี้ เข้าปากบลม ใส่มือดีกว่า ตำบักถั่ว แซ่บนำปู โอ้ย อีปู อิ่มแล้วเนี่ย ข้าวสองห่อเบิดเลย หิวคัก น้องวัวไปกินต่อจ้ะ อิ่มแล้วจ้า สาวบึงกาฬอิ่มแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ